สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พี่จ๋าพบกับช่องปรินดา พระบ้านพระเหมานะคะ แบ่งปันพระเครื่องราคาถูกค่ะพี่นะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี จ๋าสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า นะคะ หรือว่าสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม ค่ะ หรือว่าสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมานะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆค่ะพี่ๆนะคะ ฝากเมตตาอุดหนุนกันได้นะคะ ราคาถูกราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋า นะคะ สนใจรายการไหนสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะพี่ๆนะคะ น้องยินดีให้ บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ น้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่งละกันพี่ๆจ๋าไปรายการแรกเลยท่านจะเป็นพระสมเด็จ นะคะ หนูมองว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังปหรือเปล่าพี่ๆ โอ้โห พี่ดูเนื้อหามวลสาร นะคะ เนื้อหามวลสารคือเนื้อแบบพิมพ์ลึกสวย เนื้อสวยมากๆ องค์นี้นะคะ หนูมองว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังหรือเปล่าพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ นี่คือบริเวณด้านหลังค่ะ พี่ๆขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่งขอในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นะน้องขอในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ ไปกันต่อเลยรายการที่สองค่ะ พี่จะเป็นกรุบางขุนพรหมนะคะ องค์นี้จะเป็นกรุบางขุนพรหมเก่าๆ เก่ามากค่ะพี่นะคะ แต่ว่าเป็นพิมพ์พระนอนพิมพ์ชัดลึกนะคะ พิมพ์ชัดสวยเก่าๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นหลังตรายางนะคะ เป็นตราบางขุนพรหมนะคะ ตราปั๊มบางขุนพรหมเก่ามาก นะคะ เปิดเป็นรายการที่สองนะคะ ขอในราคาเอาสองร้อยบาทพอ นะคะ ขอในราคาสองร้อยบาทเท่านั้น สนใจรายการไหนอย่าลืมโทรเข้ามานะคะ พี่ๆช่องทางการติดต่อนะคะ ยังยังคงเหมือนเดิมค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี จ๋านะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไปกันต่อที่ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สามนะคะ หนูไม่แน่ใจน่าจะเป็นพระเก่าๆอ่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระปิลันหรือเปล่านะคะ เป็น เป็นพระเก่าๆเก็บละกันพี่ๆ หนูเห็นเก่าดีสวยๆแบบเก่าๆอ่ะนะคะ น้องเลยนำมาแบ่งปัน อันนี้ได้บ้านมา ขอในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่นะคะ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนรู้จัก น้องขอในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สามค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สาม ขอในราคาสองร้อยบาทนะคะ เราก็ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ เดี๋ยวนะ เอารายการที่สี่ก่อนเลยละกัน จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่ค่ะพี่ๆนะคะ อันนี้ก็ได้บ้านมาค่ะ เจ้าของเดิมเลี่ยมเก็บไว้อย่างดีนะคะ เอ่อ โอ้โห เนื้อสนิมแดงเลยพี่ เป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะ พี่พี เอฟ ซี จ๋านะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ องค์นี้พิมพ์สวยนะคะ นะดูโหแร่บางไผ่ไม่เคยได้มานะพี่ๆนะคะ น้องขอเปิดในราคาเอา ขอเจ็ดร้อยบาทละกันพี่ๆนะคะ ขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทเป็นรายการที่สี่ค่ะ นะคะ เป็นรายการที่สี่แล้วก็รายการที่ห้าเบี้ยเก่าๆค่ะพี่ แต่หนูไม่แน่ใจนะ มีเสียงประหลอด มีเสียงเขาเรียกเสียงอะไรอะมีเสียง อุ้ยกราบขออภัยนะคะ มีเสียงอยู่นะคะพี่ๆ เดี๋ยวให้ดูลักเก่าๆแห้งๆนะคะ เบี้ยเบี้ยเก่าๆสวยๆเลย เบี้ยขออนุญาตเปิดเอาขอสี่ร้อยบาทค่ะพี่แบ่งปันบูชาในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรายการที่ห้า นะคะ รักเก่าๆแห้งๆหนูไม่แน่ใจตีเข้าหลวงพ่อปู่บุญหรือหลวงพ่ออะไรนะพี่จ๋า นะคะ แต่เก่าสวยค่ะพี่ถักเชือกแน่นๆเลย ขอเปิดในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ห้าค่ะ นะคะ เป็นรายการที่ห้าแล้วก็ ไปกันต่อรายการที่หกเลยพี่ๆจ๋านะคะ เป็นรูปหล่อน่าจะเนื้ออัปปาก้าไหมแต่หนูไม่แน่ใจนะคะหล่อหลวงพ่อเดิมโอ้องค์นี้เก่าสวยมากพี่ดูนะคะ พี่ดูเส้นจีวรค่ะพี่ใบหน้าชัดสวยฟอร์มพิมพ์ดีมากค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ใต้ฐานค่ะพี่ใต้ฐานท่านมีรอยจานนะคะ สวยมากองค์นี้นะคะพี่พี่จ๋าเปลือยสวยๆค่อนข้างหายากนะคะ พี่ดูเส้นจีวรองค์นี้ขอห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะ ขอในราคาห้าร้อยบาทเป็นรายการที่หกค่ะ <coughs> เป็นรายการที่หกนะคะ แล้วก็ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดเลยนะคะ รายการที่เจ็ดขออนุญาตเป็นเป็นหล่อเตารีดองค์นี้เป็นหล่อเตารีดพิมพ์หน้าอาปาเช่นะคะอาปาเช่องค์นี้พี่ดูฐานบัวโอ้โหมีคราบขี้เบาคราบเก่าสวยเนื้อสวยมากนะคะ เป็นหล่อเตารีดหลังมีรอยตะไบแบบนี้นะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะนะน้องขออนุญาตขอในราคาหกร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะ ขอในราคาแบ่งปันบูชาที่หกร้อยบาทเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดไปกันต่อรายการที่แปดเลยเตารีดนะคะ เตารีดแต่หนูไม่แน่ใจนะเรียกปีศูนย์ห้าหรือเปล่านะคะ เหมือนมีคราบน้ำทองนะคะ เป็นหล่อเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ รายการนี้เปิดเป็นรายการที่แปดนะคะ ไปแบ่งปันบูชาให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ พร้อมเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ด้วยขอสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่แปดค่ะ นะคะ เป็นรายการที่แปดแล้วก็ ไปกันต่อที่รายการที่เก้าเลยค่ะ พี่พี เอฟ ซี จ๋าโอ้โห องค์นี้ดูเนื้อหามวลสารเก่ามากพี่แต่ว่าพิมพ์ลึกสวยหนูไม่แน่ใจพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เกตทะลุซุ้มแต่ดูความเก่าเก็บค่ะพี่นะคะดูเนื้อหามวลสารนะคะพี่พี่จ๋าแล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลังนะคะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาตเปิดในราคาขอสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพระสมเด็จสวยๆแบบนี้นะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะ นะคะเป็นรายการที่เก้าขอในราคาสามร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบเลยค่ะพี่ๆเป็นเหรียญกะไหล่ทองนะคะองค์นี้จะเป็นเหรียญท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะพี่ๆโอ้โห ดูตัวหนังสือค่ะพี่ๆจ๋ากะไหล่ทององค์นี้สวยมากๆนะคะเหรียญคมชัดมากค่ะพี่น้องพยายามส่องให้ชม นะคะทุกด้านเลยนะคะพี่ๆจ๋านี่คือบริเวณด้านหลังนะคะปีสองพันสี่ร้อยหกสิบหกนะคะพี่ๆจ๋ากะไหล่ทองเหรียญคมชัดสวยมากค่ะพี่ตัวหนังสือ นะคะน้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบในราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ในราคาเจ็ดร้อยบาทขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบค่ะ นะคะแล้วก็ไปกันต่อที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สิบเอ็ดโอ้โหองค์นี้เนื้อเก่ามากเป็นพระผงสุพรรณนะคะโอ้พี่ดูเนื้อองค์นี้สวยมากค่ะพี่สวยเก่ามากค่ะแต่ว่าเนื้อสวยนะ เนื้อฉ่ำแบบพิมพ์สวยมากนะคะแล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลังนะน้องขอ อ่าแบ่งปันบูชาในราคาสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่จ๋า นะคะขอสองร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่สิบสอง นะคะสิบสองขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญกะไหล่ทององค์นี้นะคะพี่พี เอฟ ซี จะเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะพี่พี่เป็นเหรียญคุณแม่ชีโอ้สวยกะไหล่ทอง นะคะเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่นะคะเลี่ยมตลับเงินนะคะเป็นเงินผสมดูหลังยันอักขระ นะคะคมชัดสวยมากนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะขอแบ่งปันในราคาเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเป็นรายการที่สิบสองค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบสองไปกันต่อที่สิบสามเลยโอ้โหสายพ่อกลั่น นะคะองค์นี้เป็นเหรียญเสมาสายหลวงพ่อกั่นวัดพญาตค่ะพี่ๆเป็นเหรียญลงยาสวยมากๆเป็น ลงยาแดงลงยาน้ำเงินดูอักขระนะคะคมชัดสวยค่ะพี่ๆจ๋านะคะแล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกในการ ปฏิสังขรณ์นะคะสร้างอุโบสถดูยันอักขระตัวหนังสือค่ะพี่ๆนะคะองค์นี้ขออนุญาตนะคะเปิดเป็นรายการที่สิบสามในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นะขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสามค่ะ นะคะไปรายการต่อไปเลยนะคะรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆโอ้โหเหรียญหลวงพ่อกวย นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยมีจีวรนะคะเก่าๆมีรอยจานด้วยน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกพี่ๆ เอฟ ซี จ๋านะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเหรียญอักขระดูอักขระด้านหลังนะคะคมชัดสวยค่ะพี่ๆนะคะน้องขออนุญาตขอในราคาเอาหกร้อยบาทนะคะขอในราคาหกร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะนะคะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆ เอฟ ซี จ๋านะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่สิบห้า นะคะท่านจะเป็นพระสายทางภาคใต้เสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เหรียญออกเนื้อเงินออกอาปากกาคมชัดสวยออกเนื้อเงินมากโอ้โหเหรียญคมชัดมากค่ะพี่นะคะพี่พี เอฟ ซี จ๋านะคะเป็นเหรียญหลังอาจารย์ทิมนะคะหลังพระครูวิสัยโสพลดูอักขระ นะคะอักขระตัวหนังสือด้านหลังนะคะเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่เหรียญคมชัดมากนะคะขออนุญาตเปิดในราคาหกร้อยบาทนะคะ นะขออนุญาตเปิดในราคาหกร้อยบาทค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบห้าไปกันต่อรายการที่สิบหกเลยวันนี้รัวเลยค่ะพี่ <laughs> วันนี้ไหม วันนี้มาช้านะคะรายการที่สิบหกค่ะพี่องค์นี้ท่านเป็นองค์พระสมเด็จนะคะวัดระฆังเนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยนะคะเลี่ยมตลับชุบทองค่ะพี่ตลับเงินนะคะโอ้โหสวยมากค่ะพี่ดูเนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกๆนะคะ ฟอร์มพิมพ์ชัดสวยมากแล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลังนะคะเลี่ยมตลับเงินน่าจะไปชุบทองนะคะน้องแบ่งปันให้เลยในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นะขอแบ่งปันบูชาในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่สิบหกค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบหกแล้วก็ต่อไปนะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยเก่าๆนะคะนะเป็นเลี่ยมตลับเงินด้วยสายหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆจ๋า ขอสามร้อยบาทพอค่ะพี่แบ่งปันบูชาให้เลยโอ้เลี่ยมตลับเงินราคานี้นะคะสวัสดีวันศุกร์นะพี่ๆวันนี้วันศุกร์ที่สิบเก้านะคะกันยายนนะคะพี่ๆจ๋านะคะ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่หกสิบห้านะคะมาแบ่งปันบูชาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยขอสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่เลี่ยมตลับเงินนะล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆจ๋า ไปกันต่อที่ หลวงพ่ออะไรดีพี่จ๋านะคะไปกันต่อที่ หลวงพ่อพุทธโสธรละกันพี่เลี่ยมตลับเงินเหมือนกันแต่องค์เนี้ยนะคะเป็นเขาเรียกอะไรกระไหลทองเหรอพี่โอ้โหสวยมากพี่ดูเส้นคอใบหน้าค่ะพี่จ๋านะคะโสธรนะคะตราด้านหลังตาตำรวจนะคะประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจค่ะพี่นะคะเนื้อแบบพิมพ์ชัดสวยนะคะพี่พี่จ๋าแล้วก็เลี่ยมตลับเงินนะคะน้องแบ่งปันบูชาให้เลยเอาขอห้าร้อยบาทพอนะคะแบ่งปันให้บูชาที่ห้าร้อยบาทนะคะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบแปดไปกันต่อรายการที่สิบเก้าเลยนะคะองค์นี้เป็นพระรูปหล่อบังคารนะคะโอ้โหพี่ดูเนื้อเก่าสามชายชัดๆน่าจะเป็นพิมพ์นิยมพี่ๆนะคะเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ให้ด้วย นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ค่ะพี่จ๋านะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสายหล่อหลวงพ่อเงินนะคะต้องจัดเลยเพราะว่า เส้นจีวรหล่อพิมพ์หน้าชัดสวยมากนะคะอขอสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่นะคะแบ่งปันบูชาให้เลยในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ นะคะเป็นรายการที่สิบเก้าไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆนะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้โอ้โหพี่ดูออกเนื้อปากกาเหรียญคมชัดมากพี่ดูตัวหนังสือหนูพยายามจะแบบให้เห็นรายละเอียดความคมชัดของเหรียญหลวงพ่อทวดเม็ดแดงนะคะหลังอาจารย์ทิมพระครูวิสัยโสพลนะคะ เปิดเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขอในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะนะขอในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้น ไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆนะคะห้าร้อยบาทไปกันต่อที่พระสมเด็จองค์นี้หนูไม่แน่ใจนะคะพี่ๆเรียกว่าพิมพ์อะไรเกศบัวตูมหรือพิมพ์อะไรนะพี่ๆแต่ชอบอะหนูไม่เคยได้มาเลยเนื้อแบบเนี้ยนะคะพิมพ์นี้ด้วยนะคะเนื้อสวยนะคะพี่ๆ เอฟ ซี จ๋าพระสมเด็จนะคะขออนุญาตเรียกเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเอ็ดละกัน พิมพ์เนื้อหามวลสารสวยมากๆขออนุญาตขอในราคาขอสามร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทพระสมเด็จองค์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยค่ะพี่ๆในรายการที่ยี่สิบสองนะคะเลี่ยมเลี่ยมโบราณหนูไม่แน่ใจเลี่ยมเงินโบราณเก่าๆหรือเปล่านะคะท่านจะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะเนื้อว่านสวยๆเลยค่ะพี่จ๋าได้ดูเนื้อว่านก่อน น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่ๆนะคะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่ๆจ๋า สวยมากๆเป็นเลี่ยมโบราณสวยๆแบบนี้ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องแบ่งปันบูชาให้เลยเอ่อขอในราคาห้าร้อยบาทพอนะคะแบ่งปันในบูชาขอห้าร้อยบาทต้องไปกว่านี้นะแต่ว่าหนูให้ราคาถูกราคาแบ่งปันสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องเลยพี่ๆจ๋า นะคะแล้วก็ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามขออนุญาตเปิดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้เป็นวัดหนองโพค่ะพี่โอ้สวยสวยน่าจะวัดหนองโพเส้นจีวรชัดสวยมากนะคะเลี่ยมเก็บไว้ให้อย่างดีเลยค่ะพี่ๆนะคะแล้วก็ใต้ฐานก้นท่านมีรอยจานนะคะนะองค์นี้ขอในราคาเอาหกร้อยบาทค่ะพี่ๆนะคะขออนุญาตเปิดละกันนะคะในราคาหกร้อยบาทนะคะชอบถูกใจรายการไหนอย่าลืมโทรเข้ามา สอบถามนะคะช่องทางจะอยู่ต้นคลิปและท้ายคลิปนะ แต่ว่าพี่โทรสอบถามหรือว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะยังไม่ถูกใจรายการไหนไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นดูให้ถูกใจดูให้ชอบเราค่อยรับบูชากันไปนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ พี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ โอ้ยองค์นี้เหรียญกลมเหรียญใหญ่มากนะคะ แต่ไม่ได้เหรียญใหญ่มากขนาดนั้นนะคะ พี่ๆหลวงพ่อเขียนพี่ดูก่อนเป็นเหรียญน่าจะเขาเรียกว่าเหรียญกะไหลทองหรือเปล่าพี่ๆโอ้โหเหรียญคมชัด นะคะ แล้วอ๋อเป็นเหรียญขวัญถุงค่ะพี่ๆปี เดี๋ยวนะท่านเป็นเหรียญขวัญถุงนะคะปีสองพันห้าร้อยห้าดูยันอักขระตัวหนังสือ เป็นเหรียญขวัญถุงค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะสวยคมมากๆค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอเปิดละกันพี่ๆขออนุญาตเปิดในราคาหกร้อยบาทนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วก็ไปกันต่อรายการที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นตลับ น่าจะเป็นตลับเงินเก่าน่าจะเขียนคำว่าบุญนาคไหมพี่ๆฝังหมุดด้วยนะเดี๋ยวหนูส่องเนื้อ องค์สมเด็จให้ชมโอ้โห เนื้อหามวลสารสวยมากๆค่ะพี่ๆ พิมพ์ลึกสวยนะพี่ๆจ๋าพิมพ์ลึกมากอะ่ะ น่าจะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าพี่ๆน่าจะเป็นตลับเงินเก่าๆอ่ะ นะคะน้องน้องขอห้าร้อยบาทพอค่ะอันนี้แบ่งปันบูชาให้สำหรับว่าวันศุกร์สุขหรรษา รายการที่ ยี่สิบห้าค่ะขอห้าร้อยบาทนะคะขอห้าร้อยบาทแล้วก็ยี่สิบหกค่ะพี่เป็นหล่อพระกิ่งเก่าๆ แต่หนูไม่แน่ใจว่าตีเข้า เอ่อเป็นกิ่งอะไรนะพี่ เขาเรียกว่าพระกิ่งอะไรนะหนูลืมชื่อแต่หล่อพระกิ่งเก่าได้บ้านมาเลยพี่พี่จ๋าดูเนื้อดูพิมพ์ ฐานบัวแบบนี้เอ่อกิ่งอะไรนะ แม่ค้าลืมชื่อ นะคะขอสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า นะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทกิ่งเก่าบ้านๆเลยค่ะพี่นะคะราคาแบ่งปันเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ นะคะขออนุญาตเปิดในราคาสี่ร้อยบาทแล้วก็ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดเลย นะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดโอ้โหพี่องค์นี้เป็นหล่อพระกิ่งเก่าโบราณเหมือนกันพี่ดูเนื้อ นะคะฟิล์มพิมพ์ใบหน้าชัดนะคะพี่จ๋า นะคะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศค่ะพี่นะคะเลี่ยมตลับจิวเวลรี่สวยๆนะคะพี่พี่จ๋าสายพระกิ่งไพลีพินาศนะคะเป็นหล่อพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่จ๋าขออนุญาตขอในราคาเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า นะคะในรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นะคะในรายการยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆแล้วก็ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบแปดเลยนะคะยี่สิบแปดจะเป็นโอ้โหองค์นี้มาพร้อมเครื่องรางด้วยนะคะนะสิงห์เจ้าของเดิมบอกมาว่าเป็นเนื้องาเดี๋ยวพี่ๆรับชมองค์ใหญ่มากค่ะพี่นะคะองค์ใหญ่มากเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะแกะสวยๆเลยแล้วก็ด้านบนมีรูปหล่อนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋าโอ้โหเส้นจีวรใบหน้าชัดสวยนะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะพี่ตรงสิงห์จะมีจีวรเก่าๆนะคะ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาแบ่งปันบูชาเลยค่ะพี่ขอในราคาเอาเจ็ดร้อยบาท นะคะขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดแล้วก็ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็นหลวงพ่อพระปิดตาองค์นี้จะเป็น หลวงปู่แก้วนะคะวัดเครือวันโอ้โหพี่ดู ลงรักทองรักเก่าๆแห้งๆสวยๆนะคะแล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลังนะ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาเอา สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะแบ่งปันบูชาเลยในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สามสิบค่ะ นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะแล้วก็ไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นหล่อเตารีดค่ะพี่นะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะสายจังหวัดปัตตานีนะคะเป็นหล่อหนูไม่แน่ใจเรียกว่าปีศูนย์ห้าหรือเปล่านะคะพร้อมกล่องเก่าๆเลยโอ้โหคราบขี้เบ้าเก่าเต็มเลยพี่ๆจ๋า แต่ฐานบัวเส้นจีวรใบหน้าชัดลึกสวยมากนะคะเราก็ด้านหลังมีรอยแต่งมีรอยตะไบนะคะ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอแบ่งปันบูชาเลยพี่แบ่งปันให้ในขอในราคา สี่ร้อยบาทพอนะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดขอในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่จ๋าแล้วก็ไปรายการที่สามสิบสองนะคะสามสิบสองจะเป็นเหรียญครั้งที่หนึ่งนะคะปีสองพันห้าร้อยเจ็ดน่าจะเนื้ออัปปาก้าค่ะพี่นะคะเป็นเนื้ออัปปาก้าเป็นเหรียญครั้งที่หนึ่งปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะเป็นสายจังหวัดนครสวรรค์นะคะนั่นคือหลวงพ่อพรหมค่ะพี่นะคะวัดวัดช่องแคโอ้โหพี่เนื้ออัปปาก้าด้วย พี่ดู ตัวหนังสือแบบชัดเป็นแท่งเลยพี่ๆเราให้ดูยันด้านหลัง นะคะแม่ค้าส่องกล้องไม่ค่อยเก่งลงกล้องไม่ค่อยเก่งต้องกราบขออภัยนะคะพี่พี เอฟ ซี จ๋า นะคะ อี อี พี นี้นะ <laughs> น้องรู้สึกว่าน่าจะไวไปหน่อยแต่ว่าน่าจะพอฟังกันได้อยู่ต้องกราบขออภัยนะคะ สวยมากน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าพี่ๆเนื้ออัปปาก้าเนื้ออัปปาก้าวัดช่องแคค่ะปีศูนย์เจ็ดปีศูนย์เจ็ดเป็นเหรียญครั้งที่หนึ่งค่ะพี่นะคะขอเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่พี่จ๋าขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทอันนี้รายการนี้ฝากมานะ นะคะสายจังหวัดนครสวรรค์เป็นรายการที่สามสิบสองค่ะ นะคะเป็นรายการที่สามสิบสองแล้วก็ ไปกันต่อรายการที่สามสิบสามนะคะจะเป็นเหรียญเสมานะคะหลวงพ่อเพชรค่ะพี่นะคะเป็นท่านพระครูวิบูลธรรมสาร นะคะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ชมโอ้เหรียญคมชัดสวยนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวัน นะคะองค์นี้แบ่งปันบูชาให้เลยค่ะพี่เปแบ่งปันบูชาให้ นะคะสำหรับวันศุกร์นะพี่พี่จ๋าเป็นเหรียญเกาะพังงานดูยันนะคะขอสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่นะคะแบ่งปันให้เลยในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามแล้วก็มีกิ่งอ่ะ นะคะเป็นเอ้ยพระกิ่งชัยวัฒน์พี่สายหลวงพ่อปูบุญนะคะเป็นสายหลวงพ่อปูบุญฐาน ไม่แน่ใจเขาเรียกฐานบัวรอบหรือเปล่าก็ไหลทองหนูบอกเลยว่าสวยมากนะไม่ใช่องค์เล็กมากนะพี่จ๋า นะคะสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆเอ่อขอสี่ร้อยบาทพอ นะคะขอสี่ร้อยบาทพอค่ะพี่จ๋ากิ่งกระไหลทององค์ขนาดนี้ราคานี้โอ้โหพี่ว้าวมากขอสี่ร้อยบาท เป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะ นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะพี่ๆแล้วก็ รายการที่สามสิบห้านะคะจัดเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญอายุแปดสิบสองปีออกเนื้อเงินแบบนี้พี่ๆโอ้โห คมชัดสวยมากๆนะคะไม่แน่ใจเนื้อเงินหรือเปล่าอายุแปดสิบสองปีค่ะพี่ๆจ๋า นะคะวัดหนองโพพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองค่ะพี่จ๋า นะคะขออนุญาตเปิดในราคาเอาหกร้อยบาทละกันพี่จ๋า นะคะขอในราคาหกร้อยบาทเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะแล้วก็ไปกันต่อ สามสิบหกนะคะสามสิบหกเป็นมีดหมอค่ะพี่นะคะมีดหมอแบ่งปันให้เลยพี่พี่จ๋าเป็นสายหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นสายหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะคะ อันนี้ได้บ้านมาแบ่งปันบูชาเลยค่ะพี่น่าจะต้องเปิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งใบเทานะเอาห้าร้อยบาทพอ นะคะแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะคะ ฝัก อันนี้ด้ามเนาะอันนี้ฝักมีรอยจานนะคะมีรอยจานยันหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะปิดท้ายด้วยสามสิบหกรายการนะคะพี่พี เอฟ ซี จ๋านะคะเอ่อ อี พี นี้ ท่านหนูจำไม่ผิดน่าจะหกสิบห้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกับช่องปรินดาพาบ้านพาเหมา คุณจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆค่ะพี่นะคะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนปิดก่อนได้ก่อนเนาะอย่าลืมนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้านะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะสวัสดีและขอบพระคุณค่ะ